สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบื้องหลังการทำโฉนดที่ดิน แท้จริงแล้วใช้ฝีมือคนเขียน เบื้องหลังการทำโฉนดที่ดิน แท้จริงใช้มือเขียน ไม่ได้ใช้เครื่องพิมพ์ เหมือนเป็นการเปิดเรื่องราวใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน หลังจากที่มีการแชร์คลิปการสร้างแผนที่ประกอบโฉนดที่ดิน ว่าจริงๆ แล้วมาจากฝีมือการวาดของคน ไม่ใช่ระบบคอมพิวเตอร์แต่อย่างใด โดยเรื่องดังกล่าว ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่ง เธอได้แชร์ผลงานการทำเอกสารราชการอย่างแผนที่ในโฉนดที่ดิน โดยเธอโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความที่ว่า งานคือเงิน เงินคืองาน ทำมาตั้งนาน มีงานแต่ไม่มีเงิน โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่าเธอทำการวาดแผนที่ด้วยมือ ใช้อุปกรณ์อย่างวงเวียน และปากกาหมึกซึม รวมถึงดินสอและไม้บรรทัด เพื่อจัดการแผนที่บนโฉนดที่ดินให้สมบูรณ์อย่างชำนาญและรวดเร็ว แต่ผลงานที่ออกมานั้นมีความสวยงามครบถ้วน แสดงให้เห็นว่านี่คือมืออาชีพจริงๆ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป กลายเป็นคลิปไวรัลที่มีผู้เข้ามาชมกว่า 1.7 ล้านครั้ง และมียอดแชร์มากกว่า 131,000 ครั้ง และยังมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย เพราะเหมือนเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าแผนที่ในโฉนดทำกันแบบนี้ รวมถึงยังมีการเข้ามาชื่นชมความสามารถและลายมือของเจ้าหน้าที่สาวเจ้าของคลิปอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ